โอ๊ย เห็นมันรกก็เลยว่าสิ อั่น เผาเฮ็ดการเกษตรล่ะค่ะ
ครับ
ก็ เราก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ
ครับ
เพราะว่าบ่มี อยู่ตัวคนเดียว
ครับ แล้ว แล้วบัดทีนี้นี่ อันนั้น มีผู้ใดไปเฮ็ดช่วยแหน่ครับ ตอนที่กำลังเผานั่น
ก็เอิ้นชาวบ้านนั่นล่ะ พี่น้องลูกหลานนั่น คือใกล้ใกล้บ้านเรือนเคียงกันนั่นล่ะ เพิ่นไปเฮ็ดช่วย
ครับ
จ้า
แล้วบัดนี้ อั่น อันเผาประมาณจักไร่ครับที่ว่ามันไหม้นั่น
ประมาณสองไร่นี่ล่ะจ้า
โอ้ เราก็รับสารภาพอยู่เนาะว่าเฮ็ดเนาะ
จ้า มันก็ได้รู้เท่าบ่ถึงการณ์เนาะก็บ่รู้จักอยู่แต่ทุ่ง
ครับ ครับ
ไปหาแต่รับจ้าง ก็บ่ได้เบิ่ง ที วี ก็บ่ได้เบิ่งอีหลีน่ะจ้า
ครับ
ขอโทษสังคมหลายหลายเด้อจ้า เพราะว่ายายก็บ่รู้เรื่องอิหยัง ยายผิดยายก็ยอมรับผิดค่ะ
ครับ โอเค
เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
ครับ เนาะ
แล้วเราก็บ่มี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ